Aerox ใช้งานง่ายนิดเดียว จะเป็นไงมาดูกัน ลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดา ขั้นแรกก็เสียบไฟตำแหน่ง off ถ้าเราจะเปิดเบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมัน เราก็ไปตำแหน่ง Open นะครับ Open ก็จะเปิดเบาะก็กดลงไปที่ seat แล้วเปิดฝาถังน้ำมันก็ Fuel ข้างบนนะครับ ต่อไปก็เปิดไปที่ตำแหน่ง on นะครับ เพื่อจะทำการสตาร์ทรถ ต่อสตาร์ทรถก็คือต้องกำเบรกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม การควบคุมระบบไฟก็จะอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ สำหรับน้ำมันนะครับ ต้องใช้ อี สิบ ขึ้นไป แล้วก็แก๊สเก้าสิบเอ็ด แก๊สเก้าสิบห้า แล้วก็เบนซิน